ปืนแล้วเก่าเหรอฮะมีปืนใหญ่แล้วเก่าอ่ะเออเชี่ยจะตายแล้วโอ้โนอุ้ยโลกาพลาดไปน่าเสียดายเว้ยได้โยได้โยฮึบว่ะฮึบว่ะเออสบาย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 เหมือนนอนอาบแดดอยู่ชายหาดอ่ะเอาดิเอาดิเออ สวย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  ยากเลยรอรับหน่อยดิงโก้รอรับหน่อยรอรับหน่อยฮึบปุ๊บจุ๊บแบบ pro player ฮึบจุ๊บแบบ pro player ฮึบจุ๊บแบบ pro player จุ๊บแบบสิบปีก็ไม่ตายจุ๊บแบบสิบปีก็ไม่ตายฮึบจุ๊บแบบ โอ้ยช่ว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 ยโอ้ยอยู่ในการคำนวณอยู่ในการคำนวณไปเลยไปเลยไปเลยนี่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 ยิงสวย ขอบคุณน้องโอสำหรับการกดไลค์ผมโอ้ยเกือบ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  โอเคเก่งอ่ะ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 เอ้ยไอ้ล้มได้ไงวะไอ้เชี่ยล้มได้ไงวะช่วยด้วยไอ้เชี่ยล้มได้ไงวะเอ้ยเอ้ยไอ้มันมันล้มอยู่เอ้ยไอ้ล้มได้ไงวะไอ้เชี่ยล้มได้ไงวะล้มได้ไงวะเชี่ยล้มได้ไงวะ ลูกเลียนเลียนเฮ้ยพี่ดิ้นได้พี่ดิ้นได้ถอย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 โอ้ไปแล้วจ้า จูแบบ pro player จูแบบ pro player ปะล่ะจูแบบ pro player ปะล่ะเออเออเออสวยสวยโอ้ลูกกอบ โอ้ยนี่นี่นี่รับรับรับพี่รับพี่รับพี่โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยแหลกมากต้องมีคนลงมาห้องอาหารเอ้ยแมวอยู่ด้านบนแน่เลยทุกคนแมวไม่อยู่ข้างล่างหรอกโอ้ดักเลยมา ต้องมีคนมาเก็บมันต้องมีคนมาเก็บมันต้องมีคนมาเก็บเฮ้ยเฮ้ย โอ้ no รออยู่แล้วจวย จวย very good very good
A mouse has
โอ้ผม ผมเห็นแล้วอ่ะ เฮ้ยเออไม่ให้ไป ก็ไม่ให้ไป เออก็ไม่ให้ไปครับ โอ้ยสวยสวยสวย ไม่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 ถามอยู่ก่อนถามอยู่ก่อนไม่ไม่อนุญาตไม่อนุมัติไม่อนุญาต ฮ่า ลงทุนรู้จักเปล่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะนะทีเดผมน่ะเป็นสายลงทุนอยู่แล้ว ฮะ โอ้ โอเค จอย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 มาแน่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 อืม เดี๋ยวนี้ดิอลาสกี้อลาสเออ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 อ้าวอย่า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  อาอย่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 า อย่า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  สวยสวย สวัสดีคุณคริสครับสวัสดีคุณคริสครับสวัสดีคุณคริสสุดหล่อเท่ครับผมมาเลยผมชอบมากผมชอบมากนะ ผมชอบมากมาก
Oh no!
<laughs> <laughs> จวยจวยจวยเขาวางกับดักตรงนั้นปล่อยไปปล่อยไปเล่นตรงนี้เลยเล่นตรงนี้เลย กระบี่ทัฟฟี่อยู่ไกลอยู่นะเนี่ย เออได้อยู่ ใส่เกาะ นี่ไงเราใส่เกาะใส่เกาะใส่เกาะเออเรียบร้อย เออสวย โอเคยิงยิงยิง
A mouse has been rescued.
อืมอืมสวยเฉย อืมสวยเฉย สวย
A mouse has been rescued.
เยี่ยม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  กับดักเวลหนึ่งไม่ทำให้ไม่ทำให้เราล้มไม่ทำให้เราล้ม โอ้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 บอ <laughs> เอ้ยสวย โอเค โอเคมาเนี่ยมาเนี่ย ต่อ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  โอ้อย่างจุดอย่างจุด Oh no! ฮึ ฮ่าฮ่าหมดทีมเลยอะจวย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  ไป ไป มัดหนึ่งมัดสองโอ้จะหลบได้หรือไม่จะหลบได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า <laughs> เรียบร้อยจับสายเค้กทั้งหมดเค้กทั้งหมดบนโลกใบนี้อยู่ที่นี่แล้วที่เบอร์สี่ไงตามไปล่าตามไปล่า
Bye, have a great time.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับมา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 ก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนฮึบ ฮึบฮึบอ้าว yes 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 โอ้ถึงไม่ได้เค้กแต่ก็ได้ตีแล้ววะ โอเคโอเค โอเค สวย เปลี่ยนแผนละเปลี่ยนแผนละ
Leave me alone.
พอดีแผนที่คิดมันไม่ work เท่าไหร่นะ
They pushed through two wedges of cheese.
โอ้ สว ยสวยสวยเฉยสวยเฉยสวยเฉยจรวดสั้นมันไม่ทันใจจรวดสั้นมันมันได้แค่หนึ่งไงจรวดยาวได้ถึงสอง มานี่เออน่าละเยี่ยมเยี่ยม อยู่ตรงนี้มานี่อย่าคิดว่าไม่รู้อย่าคิดว่าไม่รู้เสียใจด้วยนะเสียใจด้วยนะโอ้แพทเก่าชัด ฮึบชอ ฮ่าฮ่า จุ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  ปู ว้าว very good มีคนอยู่ด้านล่างมีคนอยู่ด้านล่าง เค้กสองก้อนคนเดียวเลยเหรอ ปึ๊บ อยู่ดีๆก็หายตายไม่บอกว้าวเก็บเรียบเลยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยหมดเต้ โอ้เกินเกินโอ้ชื่อวิชานี่มันเกินเกินไปแล้วเกินไปแล้ว FallDy ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยใช่ FallDy คนเดิมปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยโอ้ โอ้โห ว้าวผู้เล่นแมวตรงนี้วิ่งไล่ตามมาพร้อมกับไม้ตีหนูในมือแต่งานนี้ขอแค่แทรกก็พอมีน็อกเหมือนกันแล้วแทรกก็โดนลงไปอย่างสวยงามครับชาร์จโจมตีตรงนี้ก็พลาดอยู่เหมือนกันแล้ววิ่งมาจังหวะนี้แทรกไปอีกทีไม่รอดครับผมทางด้านคิงเจอรี่ตรงนี้น้ำแข็งมีโยนน้ำแข็งสวนไปโดนทางด้านผู้เล่นแมวอย่างสวยงามครับต้องบอกเลยว่าเจ้าอาร์ตตรงนี้นะโยนครั้งนี้ครับ
Up some cheese.
แล้วหยิบน้ำแข็งออกมาอีกหนึ่งทีเจ้าอาร์ตนี้หลอกซ้อนดีจริงแล้วน้ำแข็งอีกหนึ่งทีเอ้าจังหวะนี้กระทิงควิดผู้เล่นแมวออกมาจับไปเลยเรียบร้อยครับผมโดนกระทิงควิดไปเลยทำให้โดนตีเพื่อบังคับจับแต่ทางด้านใช้จังหวะนี้ไปช่วยทางด้านแองเจิลเจอรี่ครับแต่ทางด้านเพลเจอรี่ตรงนี้มีพาสิบสองไหมไม่แน่ใจครับมัดทันไหมต้องวัดกันแล้วตรง นี้เรียบร้อยครับทูซีโร่บินขึ้นสวรรค์ไปก่อนครับแองเจิลเจอรี่ตรงนี้ได้ทางด้านมิสเตอร์แรบบิทช่วยนานมากเลยครับผมอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
A mouse has been eliminated.
เกิดอะไรขึ้นโอ้กว่าจะช่วยได้แทบตายแต่
A mouse has been rescued.
passive หนึ่งทำงานครับทำให้จับไม่ได้น่าสงสารน่าเสียดายจริงครับน่าสงสารผู้เล่นแมวจริงนะตรงนี้ไปครับชาร์จโจมตีรีคูดาวมาแองเจิลเจอรี่ตรงนี้ระวังให้ดีครับถ้าโดนตีทีก็บินไปหวานแต่ตีพลาดไปอย่างน่าเสียดายแล้วสไปพยายามจะจับแองเจิลเจอรี่กระโดดหลบมาก่อนสไปไม่จับผู้เล่นแมวเพราะว่าใส่อาสไลด์สไลด์นี่ไงเราโหเสพการยิงแบบหล่อเท่เรท่อจริงๆครับผมจังหวะนี้ทัฟฟี่สวนคืนด้วยการกินน้ำยาหายตัวเขาบอกว่าสูตรนี้ต้องใช้แผนเกลือจิ้มเกลือครับหายตัวต้องสู้กันเองแล้วจังหวะนี้ผู้เล่นแมวโยนใจกันมั่วๆแต่ดันโดนเสี่ยวหลงซะอย่างนั้นแต่ตรงนี้เสี่ยวหลงก็ยังรอดอยู่ครับเอาโดนแซ่ไปหนึ่งทีอยู่ดีๆก็มีใจกันโผล่มานี่มันโอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ยแหงคนนี้ครับโยนแล้วหายตัวยังได้อยู่ นี่ไงเราโอ้โหตีแบบหายตัวเลยครับอยู่ดีๆก็วูบนะแล้วตรงนี้เสี่ยวหลงติดน็อก เค โอ แล้วทางด้านเจ้าทัศน์ตรงนี้พยายามจะวิ่งหาเสี่ยวหลงให้เจอครับแต่เสี่ยวหลงวิ่งซ้ายแต่ทางด้านผู้เล่นแมววิ่งขวาแล้วตรงนี้จะลุกขึ้นมาทันหรือไม่ทันหรือไม่ทันหรือไม่ได้ครับลุกขึ้นมาได้พาสิบสามทำงานโอ้ชอเอาเอายังยังยังเอายังเอายังยังยังเอายังโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยโอ้ยดบจานปฏิหารชาร์จโจมตีชาร์จ โจมตีปุ๊บ
The mice have picked up some cheese.
โชว์โอ้พาสิบสามเนี่ยครับก็มาเด็กครับพาสิบสามแล้วกันเออตีโดนแล้วไงพาสิบสามแล้วกันครับผมสวยงามครับแล้วตรงนี้ผู้เล่นแมวยิงมาโอ้มาต่อได้เม็ดแต่ได้จานแต่ดันหยิบพริกไทยมาแล้ว โยนจานไปเฉียวไปนิดเดียวไม่โดนแต่เสี่ยวหลงตรงนี้น็อก
A mouse has been rescued.
เค โอ จากปืนใหญ่แล้วจับเสี่ยวหลงมาเล่นต่ออีกทีแล้วมัดไปเลยครับผมเหลือหกวินาทีคิงเจอรี่ตรงนี้พยายามจะช่วยแต่ โดนจุ่มน็อกเค
A mouse has been rescued.
โอเต่าน็อก เค โอ ทางด้านของคิงเจอรี่ไปได้แล้วโยนเชือกโดนทางด้านเสี่ยวหลงด้วยครับงานนี้เรียกว่าน็อกเบิ้ลเลยครับ
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ